แล้ว <laughs> อันนี้จะเป็นเกาลัดค่ะ หัวเขาจะดำๆก็คือตับเต่าบ้านเรานั่นแหละค่ะ เป็นเนี่ยเห็ดตับเต่าบ้านเราล่ะค่ะ เขาจะออกหัวดำๆอย่างนี้ ที่นี่เรียกเกาลัดนะคะ เพราะว่าลูกเขาจะดำๆเหมือนเกาลัด แล้วก็กลมเบาะเลยนะจ๊ะ โอ้ยพี่พิมพ์ไปเก็บมาได้เยอะเลย เมื่อหลายวันนี้แล้วก็หัวใหญ่มาก มีทั้งผึ้งหวานแล้วก็ผึ้งเกาลัด อันนี้จะกินอร่อย ราชินีเห็ดก็คือ ผึ้งหวานนะคะ เพราะว่านางจะ ได้ชื่อว่าเป็นราชินีเห็ด เพราะว่านางจะอร่อยมากๆ แล้วก็จะ ขาใหญ่มาก ขาใหญ่อวบ แล้วก็จะ เป็นเรียกว่าดอกหนึ่งบางทีครึ่งกิโลเลย บางทีเราเจอนะ คล้ายๆตับเต่าล่ะค่ะ แต่ว่าเขาจะขาวขาวนวลนวลกว่าเยอะเลย Thank you so much. I come from Vietnam. Thank you, thank you and คู่ดัง <coughs> พี่พิมพ์อ่านเป็นคู่ดัง Thank you คู่ดัง ไอริสไอริสคู่ดังหนาเมอนะคะ <coughs> เอา <laughs> กะแอมกะไอนิดหนึ่งอร่อยอร่อยค่ะ ใช่ใช่ไม่ใช่ทัฟเฟิลเหรอทัฟไม่ใช่ทัฟเฟิลจ้ะทัฟเฟิลเห็ดทัฟเฟิลมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งทัฟเฟิลมันจะเป็นทางไปทางอเมริกา ถ้าเยอรมันนี่จะเป็นพวกผึ้งหวาน แล้วก็จะเป็นตับเต่า แต่ถ้าทัฟเฟิลนี่จะเป็นแบบ หัว สูงนิดนึง แล้วก็จะนูนๆแล้วก็จะเป็นลายเหมือนปะการังนะคะ จะเป็นตะข่ายบนหัวนะคะ แต่อันนี้เป็นผึ้งหวานก็จะเป็นหัวนูนๆเหมือนผึ้งทั่วไป จะเป็นหัวธรรมดาขาจะใหญ่มากแล้วก็อวบนะคะ แล้วก็จะมีพวก เกาลัดก็คือตับเต่าบ้านเราล่ะ ต้องไปดูในคลิปที่พี่พิมพ์ลงไปค่ะ พี่พิมพ์ลงไว้เยอะเลย คลิปที่ลงกับ รูปภาพพี่พิมพ์มีทั้ง ชื่อเห็ดทุกชนิดนะคะที่กินได้ แล้วก็ชื่อเห็ดที่ กินไม่ได้ ส่วนมากพี่พิมพ์เก็บก็จะเป็นผึ้งหวานแล้วก็เกาลัดนะคะผึ้งหวานเนี่ยเขาจะใหญ่มาก แล้วก็ขาเขาจะออกมา เรียกว่าขาวเหมือนเนื้อไก่เนี่ยขาเขาจะเนื้อเขาจะเหมือนเนื้อไก่ค่ะ นี่จะเนียนมาก แล้วก็ขาหนึ่งเนี่ยตัดได้นี่พี่พิมพ์ตัดเป็นชิ้นเล็ก ๆ นะจ๊ะขานางใหญ่ใหญ่ใหญ่มากใหญ่ประมาณนี้ค่ะ ขนาดดอกอันนี้อ่อนแล้วเล็กแล้วนะ แต่ถ้าบางทีไปเจอนี่โอ้โหเรียกว่า นานๆทีจะเจอนะคะ เกือบครึ่งกิโลโอ้โห หมวกเขาเท่าฝ่ามือก็มีนะจ๊ะ ก็ thank you so much คุยดัง คุยดังนะคะ พี่พิมพ์อ่านเป็นภาษาคุยดังเป็นภาษาคล้ายๆเยอรมันนะคะ เพราะว่าตัว Q นะคะก็จะเป็นอ่านเป็นตัวคู่นะคะ คุยดังนะคะ Hello Big Bo, thank you so much, thank you my friend. I give your key นะคะ You can go every point นะคะ You can go say hello every house for my friend นะจ๊ะ Thank you so much. Thank you. เดี๋ยวไปกดคุยดังไว้ก่อน โอเคคุยดัง Today I go at give for you one นะคะ and my your house and today I go to you นะคะ Thank you so much. Thank you. อร่อยอร่อยค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าเห็ดผึ้งหวานเนี่ยจะเป็นราชินีเห็ดของที่นี่เลยนะจ๊ะ มาจ้ามาจ้า มาโซยข้าวกัน เพราะว่า8 โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวพี่พิมพ์ก็ต้องขับรถไปถึงนู่น ให้ได้ก่อน10 โมง เพราะว่าตอน10 โมงมีแขกจ้ะ <laughs> ต้องไปเปิดร้านอากาศหนาวแล้วต้องไปเปิดไฮซุงไปทำ น้ำมันให้ร้อน อือหือ มาจ้ะ พี่พิมพ์จะเอา เบคอนมากินแก้มมันจะเค็มๆ อือหือ มันนัวๆ อร่อย อร่อย มาจ้ามาจ้า